สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unboxing คีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะฮะที่สั่งมาจากพ่อค้า ใน เพจ Gaming Gear กลุ่มหนึ่งนะครับ ผมได้มาในราคา 1,850 บาท รวมส่งนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Razer นะฮะ ร่วมกับ Doraemon นะฮะที่ครบรอบ 50 ปีนะฮะ ก็ส่งมาโดยใช้ bubble ห่อแล้วก็ พลาสติกห่อ นิดหนึ่งก็ราคานี้ผมว่าก็โอเคฮะอย่าไปอะไรมากถ้ามันไม่ได้บุบไม่ได้สลายอะไรนะครับ ก็ขออนุญาตกรอเร่งนิดหนึ่งแกะนานก็มีเขาติดเทปมา ที่กล่องก็จะดึงออกยากนิดหนึ่งนะครับ พอเปิดออกมาปุ๊บ แกะนานหน่อยนะตรงนี้ กล่องดูสีกล่องก็สีสันสวยงามนะฮะ ครบรอบ 50 ปีก็สวยดีกล่องสีสันน่ารักเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับใครไม่รู้มีหลานก็ซื้อไปให้ได้ นะฮะ มีแอดมินเพจดังเพจหนึ่งเขาก็เป็นแฟนคลับโดเรมอนอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะส่ง ลิงก์ไปให้เขาซื้อหน่อยนะฮะ เปิดมาดูข้างในก็ตามนี้เลยครับสีสันสวยงาม ก็ในนี้มีแค่ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็คู่มือ สายก็เชื่อมติดมาไม่มีตัว keycap เสริมอะไรนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ของ Razer นะครับ ก็อันนี้เอาโน้ตบุ๊กไปต่อไฟให้ดูนะฮะก็ มันไม่ใช่รุ่น Chroma นะฮะเป็นไฟสีขาวธรรมดานะครับใช้ Razer Synapse ในการปรับ ลูกเล่นไฟนะฮะอันนี้จะเห็นว่าตัว W เนี่ยเขาจะ แกะมาแล้วติดผิดนะครับ ก็ ตัว body เนี่ยทำมาจาก ไอตัวสีขาวนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับส่วนตัวสีฟ้านี่เป็นพลาสติกนะครับเดี๋ยวเราจะมีรูปตอนที่เราแกะออกมาให้ดู นะฮะ ก็ ตรงสาย USB ตรงส่วนปลายก็มีพลาสติกหุ้มไว้ให้ด้วยนะครับ ตัว keycap เป็น Double Shot ABS ตัวสวิตช์เป็น green ของ Razer คือเหมือน blue switch เขาขายเขาบอกว่าเสียงมันดัง ก็ดังจริงนะฮะก็แก๊กแก๊กแก๊กเลย นะฮะ โอเคคลิปไอตัว unbox ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดู ไอตัวที่เราแกะล้างมาแล้วนะฮะก็ ผมใช้แอลกอฮอล์ล้างนะฮะเพราะว่า คือในรูปที่เขาส่งมาให้เนี่ยมันดูสะอาดดีอะแต่พอ แกะมาหมดทุกปุ่มเนี่ยมันก็มีฝุ่นมีอะไรอยู่นะฮะแล้วก็ ล้างสะอาดหมดเลย นะครับใช้แอลกอฮอล์กับสำลีเช็ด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 ไป มันมีน็อตอยู่ประมาณ 12-13 ตัวผมก็ไขออกมานะฮะ ก็ ครบรอบ50 ปี ตรงเนี้ยมันจะมีรูฝุ่นมันจะเข้าไปทางด้านหลัง ข้างหลังใต้นี้จะเป็น plate ตัวบนเนี่ยเป็น plate ตัวล่างจะเป็นตัว PCB มันจะ fix ไว้บัดกรีจะเชื่อมกับตัวสวิตช์ไว้นะฮะ ฝุ่นมันเข้าไปข้างหลังเราก็ไอ้ตัวนี้ผมเอาไปล้างแฟบเลย นะฮะ ล้างฝุ่นเกลี้ยง ตัวนี้ก็เช็ดแค่แอลกอฮอล์ นะฮะ คราวนี้พอล้างเสร็จปุ๊บ ผมก็เอา cap ใหม่มาใส่ cap เดิมก็เอาไปแช่น้ำล้างอยู่ยังเลยยังไม่ได้มาประกอบตากแดดไว้อยู่ ก็สวยดีนะครับ ตรงเนี้ย <laughs> มันเสียเลเซอร์ไปนิดนึง <laughs> พอดีมันต้องมีไฟนะ ตรงนี้จะไม่มีไฟ แล้วก็ตัวนี้แกะง่ายนะครับ ไข เลาะ keycap ออกแล้วก็เลาะสกรูออกข้างบนแค่นี้ดึงออกได้เลย ไม่ได้ยากอะไร ก็สวยดีนะฮะ สวยงาม ชอบ โอเค ก็คงจบเท่านี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ